อยากฝากหยังถึงลุงตู่บ่คะ
จ้าก็อยากขอบคุณลุงตู่จ้า ที่ มีของขวัญปีใหม่ให้ ได้เงิน เยียวยา ได้เงินพัฒนาคุณภาพข้าวได้เงินประกันรายได้ข้าวเหลือ ใช้เหลือสอยแล้วก็เอามาลงทุนไก่ นะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับของขวัญปีใหม่จ้า จะอยากให้ลุงตู่ อยู่นำไปอีกโดนๆหลายๆสมัยแม่จ้า
คืออยากให้ลุงตู่อยู่นานๆเพราะเราจะได้มีโครงการตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตโควิดประมาณนั้นเนาะ
มาค่ะ นี่แหละเกษตรกรค่ะ สิ่งที่ดีๆ ที่ลุงตู่มอบให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะเงินที่ลุงตู่ให้มา บ่ได้แม่นว่าเฮาเอาไปใส่สุรุ่ยสุร่ายค่ะใส่ในที่จำเป็น แล้วก็มาต่อยอด เพื่อให้ชีวิตครอบครัวเฮาอยู่ดีกินดีค่ะ อยากให้ลุงตู่อยู่เหิงเด้อค่ะเด้อนี่เป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุด ให้ลุงตู่อยู่จนฮอด สองสามสมัยจนกว่าชาวนาสิอยู่ดีกินดีเด้อค่ะเด้อเฮารักลุงตู่ค่ะ เรารักลุงตู่ เรารักลุงตู่ เรารักลุงตู่
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเฮาล้วนพองเผ่าสิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่บ่แม่นทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบ่หวั่นภัย มอบความเป็นไทยให้พวกเขาแต่ครั้งนานการเก่าชาติเฮาเขาเอิ้นชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดหนีไป เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ใหญ่ในบุรพา
ทุกเช้าเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงให้เด่นไกล ศาสตร์เสือเฮายิ่งใหญ่ศาสตร์ไทยบ้านเกิดเมืองนอน โอ้ย นอ อ๋อ
ฟังก่อนท่านทั้งหลาย พี่น้องไทย ถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าควานทอง
ปรองดองไฟ ทองดี สามัคคี อยู่สมเย็น
เลืองระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็น บ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจ
หักไทยเมืองสยามเฮา
ภูมิใจ
หักไทยเมืองสยาม
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มั่นคงเธอคงไปรงให้เด่นไกล ศาสตร์เสือเฮายิ่งใหญ่ศาสตร์ไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเพราะอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ
ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา